สี่ ห้า นะเดี๋ยวจะไปคุยกับฝากฝั่งที่
ครับ
ทั้งฝ่ายฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะว่าจะมีความคิดเห็น
อืม ครับ
ในเรื่องนี้อย่างไรนะเพื่อที่จะได้
อืม
รับฟังแต่ละฝ่ายรับฟังเรียบร้อยท่านผู้ชมก็
ครับ
จะได้แสดงความคิดเห็นกันในครรลองใน
อืม
ประเด็นที่เราวางไว้นะด้วยเหตุด้วยผล
ครับ อืม
นะครับนะ
นายกรัฐมนตรีนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อสักครู่คุณ สมพรก็บอกไปแล้วนะครับบอกว่านายกออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้บอกว่ายังไม่มีเหตุให้ยุบสภาหรือลาออกทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการและขอให้กลไกต่างๆทำงานโดยยึดกรอบกติกาประชาธิปไตยและรัฐบาลก็พร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจสอบการทำงานผ่านการอภิปรายในสภาขณะที่ในส่วนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้นำฝ่ายค้านก็ออกมา ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเรื่องการประกาศไม่รับอำนาจศาลทั้งในส่วนของประธานสภารองประธานสภาแล้วก็ประธานวิปรัฐบาลแล้วก็คุณกฤษอาทิตย์แก้วซึ่งเป็นตัวแทนของสวนะครับก็บอกรู้สึกตกใจเพราะถ้าเราไม่เคารพการใช้อำนาจของแต่ละฝ่ายบ้านเมืองจะอยู่กันอย่างไรต้องถามว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยมีเหตุผลอะไรที่ชอบทำอะไรคาบลูกคาบดอกเกี่ยวเรื่องของกฎหมายทำในสิ่งที่ไม่พึงกระทำนะครับบางกรณีทำผิดกฎหมายชัดเจนอย่างเช่นกดบัตรแทนกันก็ดีนะครับใช้เสียงข้างมากในการละเมิดสิทธิ์ก็ดีตัดสิทธิ์ผู้แปรยติก็ดีแต่พอมีคนเอาเรื่องไปร้องศาลก็บอกว่าจะไม่รับอำนาจศาลหมายความว่าใครมีเสียงข้างมากอยู่ก็อยู่เหนือกฎหมายได้หรือไม่นี่ก็คือในมุมของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอ้าวเราจะเปิดสายก่อนหรือเราจะไปฟังความเห็นของบรรดาผู้รู้ก่อนคุณสมพรฮะ
ครับเดี๋ยวกำลังประสานอยู่นะฮะเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายนี่ก็อยู่ในเวทีนะฮะที่จะมีการ
อืม อืม
อภิปรายกันนะฮะก็คงจะ ดูจะติดต่อยากลำบากอยู่ พอสมควรนะครับนะฮะก็เดี๋ยวดูระหว่างการประสานงานนะถ้าประสานไม่ได้ก็จะเปิดสายให้ท่านผู้ชมโทรศัพท์กันเข้ามานะมันก็เปิดสายท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะระหว่างที่เรารอนะสายนะครับนะเพราะว่า
อืม
อาจจะได้ไม่จะได้ไม่เสียเวลา
คืออยากให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้และจะมีผลอย่างยิ่งเลยคือถ้าตัดสินออกมาหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สามเนี่ยมันจะต่างกันชัดเจนนะครับจะมีผลต่อการเมืองบ้านเราในทุกหน้าที่จะออกมานะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ถึงแม้ว่าบางท่านมีความรู้สึกว่าการเมืองมันวุ่นวะวุ่นวายเหลือเกินเครียดเหลือเกินตอนนี้เครียดจนลงกระเพาะอย่างที่ทางกรมสุขภาพจิตออกมาเตือนบอกว่าอย่าไปเครียดมากแต่ว่าในด้านหนึ่งมันก็หลีกหนีไม่พ้นนะครับสำหรับเรื่องที่มันจะมีผลกระทบทั้งทั้งต่อการเมืองต่อการเดินหน้า
ครับ ครับ ครับ
รวมไปจนกระทั่งผลพวงที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะตัดสินออกมาหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามก็ตามทีนะครับเอาไปฟังความเห็นของท่านผู้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับจินจังสองสวัสดีครับ
ไปสายคุณชินจังสอง
สวัสดีครับผม
อืมเป็นยังไงมั่ง
เนี่ยวันนี้กดได้เร็วนะ
ยอมรับอำนาจศาลได้ว่าคุณชินจังสองเนี่ย
อ๋อก็คงไม่ผิดความคาดหมายครับที่ออกมารูปนี้
อ๋อก็ไม่ผิดความคาดหมายหรอกคือเขาประกาศไม่ยอมรับมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
ไม่คือคือยังไงก็ต้อง ต้องเล่นเกมนี้แหละครับผมว่านะ
ครับ
อืม
ไม่พอเล่นเกมนี้แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรกันบ้างล่ะก็ชาวบ้านเราเอ๊ะถ้าถ้ารัฐบาลไม่ยอมรับศาลเดี๋ยวจะไม่ยอมรับรัฐบาลบ้างอะไรบ้างนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
ก็ต้องขนคนเข้ามา ก็คือ คือถึงเวลาก็คงมีตัวเล่นใหม่ครับผมว่านะตอนนี้ก็คือเอาอย่างนี้เอาเอา
ครับ
ดึงดึงคนเสื้อแดงมาซะก่อนเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็มวลชนก็จะหายไปครับ
อืม
ดึงมาทำไมเสื้อแดง
ก็ต้องต้านไว้ครับเพราะว่า อย่างราชดำเนินนี่คิดว่ามันจะน้อยลงมันก็ไม่น้อยลงเท่าไหร่
อืม
คนก็ยังยังคับคั่งอยู่ครับ ทีนี้ถ้าไม่ดึงเสื้อแดงออกมาต้านไว้มันก็จะจะฝ่อนะครับผมว่านะ
อืม
ก็ต้องเล่นเกมนี้กันครับผมว่านะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็คน
อ๋อ
กลุ่มแกนนำเสื้อแดงก็ทำทำงานยากขึ้นเราเราสังเกตดูนะ การปราศัยกันอะไรมันไม่คึกคักเหมือนเหมือนคราวก่อน
ครับ
แต่ว่าดูจากบรรยากาศดูจาก
ๆแล้วการใช้เงินก็คงมากขึ้นครับเพราะว่ามันต้องเกณฑ์มาเยอะ
การการเตรียมการทั้งในส่วนของชุดใหญ่ที่จะมาที่สนามราชมังคลาก็ดีหรือว่าเวทีเล็กในหลายพื้นที่ก็ดีเห็นมันคึกคักคึกคืนกันพอสมควรนะคือด้านหนึ่งเขาก็พอเขาอาจจะมองได้ไหมคุณจินจังสองบอกว่าแหมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาตัดสินโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นบวกต่อซีกของฝ่ายที่ไม่เอารัฐบาลหรือแม้แต่การไปยื่นคำร้องต่อศาลก็ตามเนี่ย
ครับ
คำร้องของฝ่ายค้านก็ดีฝ่ายสวก็ดีรับไว้พิจารณาตลอดแต่ว่าซีกของทางรัฐบาลไปหรือคุณเรืองไกรไปนี่ไม่เคยรับเลยอะไรตรงนี้
ครับฝ่ายนี้ก็พยายาม
เขาก็ต้องปลูกตัวนี้ขึ้นมาครับ
อืม
รัฐบาลต้องปลูกตัวนี้ขึ้นมาเล่นครับ
อ๋ออ๋อ
มันมันมันอาจจะเพราะว่าจริงๆคุณทักษิณเป็นคนถือไพ่หลายใบนะครับแต่ตอนนี้ไพ่ที่ถือมันน้อยลง
ไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวกับคุณทักษิณหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
เอาล่ะคุณชินจังสองขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับอ่าขอบพระคุณนะเอากันคนละเล็กคนละน้อยก็แล้ว
ไพ่มันน้อยลง ครับผม
คนกาฬสินธุ์นะคนกาฬสินธุ์
กันนะครับ อืมคนกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
คุณประจักษ์กับคุณสมพรครับ
ครับเป็นยังไงมั่ง
ครับ
เรื่องการประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลเนี่ย
เป็นยังไงนะครับ มันมันยังไงมันไม่มีความชอบธรรมครับ
มันไม่มีความชอบธรรม
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
คือไม่ยอมรับศาลมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ตั้งแต่ต้นๆแล้วครับตั้งแต่ต้นเลยอย่างที่ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งแล้วมันไม่
มันไม่ชอบทำยังไงฮะ ครับ
อืม
ชอบธรรมนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆทั้งสี่คนเนี่ยสี่คนนะฮะ มีปัญหาทั้งสี่คนเลยแปดคนนะครับทั้งหมดแปดคนแต่แต่คนที่มาใหม่นี่ไม่มีปัญหาครับ
อืม ครับ
ครับไม่มีความชอบธรรมครับ
อืมคุณคน
แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ก็ก็ไปถึงวาระถึงกินข้าวแล้วคุณประจักษ์
คนกาฬสินธุ์คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะมีตุลาการคนไหนเนี่ยถอนตัวไหม คุณคนกาฬสินธุ์ฮะ
ครับ
พรุ่งนี้คิดว่าจะมีตุลาการท่านไหนถอนตัวหรือเปล่า
ผมว่าต้องถอนทั้งสามคนนะอย่างจรัญพันบาทเนี่ยต้องถอนเด็ดขาดเลยคนเนี้ย
อ่า ครับ
อ่าแล้วก็ที่ส่งลูกไปไปเรียนนอกเนี่ย
ไม่เขาเขาเขาจะไป ถอนเพราะด้วยเหตุอะไรฮะ
อ่า
เขาจะถอนตัวด้วยเหตุผลอะไรฮะ
มันมันมันก็บอกแล้วสิ่งที่มันไม่ชอบธรรมอะฮะ
อืม
นั่นนี่มันไม่ชอบทำยังไงอ่ะ
ไม่ชอบธรรมยังไงใช่ไหมฮะก็เป็นคนไปร่างรัฐธรรมนูญด้วยกับเขาอ่ะสามตัวเนี่ย
ครับ อืมก็เป็น
แล้วมัน
เราไม่
เป็น
ชอบธรรม
ไม่เอา
สสร
ที่ไหน
สามตัวไม่เอาสามคนนะ
อ่า อ่าเป็นสสรอืม
ไอ้ ไอ้พวกนี้มันให้เกียรติไม่ได้ครับคนพวกนี้จริงๆครับผมยอมรับเลยว่ามันใช้ไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม
ความยุติธรรมเนี่ยที่เสื่อมเสียก็ก็เพราะชุดนี้แหละครับที่ทำให้เสื่อมเสียที่คนก็ไม่เกรงใจกัน
อ่า ครับแล้วแล้ว
อืม
ครับนี่
คิดว่าตุลาการเนี่ยพอเจอการประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลก็ดีมวลชนคนเสื้อแดงมาปักหลักอยู่ราชมังคลาก็ดีเนี่ยจะทำให้การตัดสินของตุลาการเนี่ยมันมันเปลี่ยนไหมฮะมันเริ่มเอียงเริ่มเริ่ม โน้มน้าวหาอะไรที่มันเป็น สิ่งที่ไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบทั้งสองฝ่ายมากขึ้นไหมฮะ
ผมผมผมจริงๆไม่อยากให้มีปัญหานะครับจริงๆนะคือใจจริงๆแล้วไม่อยากให้มีปัญหาเพราะเป็นไปแล้วเนี่ยบ้านเมืองมันก็มันก็มันก็
อืม ครับ
อยู่กันลำบากนะผมว่าอยู่กันลำบาก
อ่า ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าขืนขืนกล้ากล้าแล้วมามามาตัดสินนะฮะอย่างที่ไปไปไปรบกับกับรัฐบาลนะครับ
อืม ครับ
ผมบอกได้เลยว่าอยู่กันยากครับ
อืม อืมอยู่กันยากแล้วสมมุติอย่างเงี้ยคุณคุณคนกาฬสินธุ์นี่คำถามสุดท้ายนะ
นะอยู่กันยาก ครับ
สมมุติว่าตัดสินมายกคำร้องอ่ะอ้าว
ยกคำร้องก็ถือว่าเจ้ากันไปครับก็ถือว่าเจ้ากันไป
แล้วทางมวลชนคนเสื้อแดงทางฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยจะยอมรับศาลไหม
เพราะว่าความชอบธรรมก็มันไม่มีในตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับครับครับ
ก็ยกคำร้องก็ถือว่าเจ้ากันไปแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไป
อ๋อเหรอฮะ
อืม
นึกว่าจะไม่ยอมรับคำตัดสินอ่ะ
นะแต่ผมคิดว่านะคุณประจักษ์
ขอบพระคุณขอบพระคุณครับคุณคนกาฬสินธุ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะ
คุณสมชายคุณสมชาย คุณสมชาย
คุณสมชาย
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณประจักษ์คุณสมพรครับ
อืม
สมชายจังหวัดไหนเนี่ย
จากกำแพงเพชรไง
ไม่ใช่ฮะมีหลังๆ
กำแพงเพชรครับ
ใช่ไหม
นี่มีสมชายจังหวัดอื่นมาด้วยโคราชใช่ป่ะ
อ่า
กำแพงเพชรครับ
อ๋อกำแพงเพชรนะ
กำแพงเพชรอืมกำแพงเพชรเสียงเสียงหล่อๆอย่างเงี้ยแหละเสียงหล่อน้อยกว่าพวกเราหน่อยนึง
ครับ <laughs> ไม่ได้หรอก
เอาตกลงเป็นยังไงบ้างเรื่องเขาประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลวันนี้ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าก็
ก็ก็
ครับ
เป็นการตอกย้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ก็คน ก็คนมาหน้าด้านมันก็ไม่ยอมรับไปส่วนเขาตัดสินในเรื่องกู้เงินในไอ้อะไร
ใครหน้าด้านเนี่ยไปว่าใครหน้าด้านนะเขาไม่ยอมรับก็จะไปว่าเขาหน้าด้านนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่คนที่ไม่ยอมรับกับคนหน้าด้านไงที่แล้วก็ผมไม่ไม่เคยอยากจะพูดอย่างนี้มันมันมันอดไม่ได้
อืม แหมอีกมุมหนึ่งก็อาจจะบอกแหมคุณทำตัวยังไงคนก็ไม่ยอมรับคุณ
แต่จริงๆเวลาที่เขา
ครับ
หน้าด้านเองหรือเปล่าอะไรตรงนั้นก็ก็ได้นะเออ
ก็ ก็ใช่ตะกี้อย่างคุณกรสินพูดว่าถ้าเขาตัดสินยกฟ้อง ยกฟ้องอ่ะอ่ะก็ว่าเจ้ากันไปเจ้าไปถ้าถ้าเขาตัดสินไปอย่างก็ว่าไปอย่างไอ้ไม่พูดอย่างนั้น
อืม
ไม่รับก็ไม่รับเลยชนไอ้อะไรไอ้ที่ว่า
อืม
ครับ
กู้สองพันล้านบาทเขา
อืม
เขาเขาประกาศมาให้ให้กู้ได้ก็เออดีใจไม่เห็นไม่เห็นคาดค้านเขาละ
ครับ อืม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 ครับเอาละเดี๋ยวคุณสมชายขออภัยนิดนึงนะเดี๋ยวจะต่อสายกลับไปใหม่พอดีเรานัดหมายท่านประธานวิป
ครับ ครับครับครับ
รัฐบาลได้นะครับขออภัยนิดนึงนะฮะเราจะไปคุยท่านท่านประธานวิปก่อนนะครับคุณอำนวยคลังผานะครับประธานวิปรัฐบาลนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราคุณอำนวยครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงฮะ
คุณอำนวยวันนี้เนี่ยทั้งในส่วนของทางประธานสภาผู้แทนราษฎรรองประธานสภาผู้แทนราษฎรสสสวเนี่ยออกมาแถลงจุดยืนเดิม อันนี้มีการนัดหมายกันก่อนไหมทั้งในส่วนของเวทีของประธานกับรองประธานกับเวทีของส ของของวิปกับทางสวเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้นัดครับ เพราะว่าผมมานั่นพอดีนะครับซึ่งผมตั้งใจที่จะแถลงการอยู่แล้วว่า
อ๋อเหรอฮะ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เรายืนหลักเดิมอยู่แล้วว่าเราทำตามมาตรา
ครับ
สองกับหนึ่งในหมวดสิบห้า
อืม
ครับ
นะครับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ครับ
ครับ
คือคือสองเก้าหนึ่งก็คือว่าเป็นเป็นอำนาจของสมาชิกรัฐสภาในการที่จะ
ใช่ครับใช่ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมไม่ใช่เรื่องของทางของทางศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ครับ
คือเป็นญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมต้องมาจาก
ครับ
คือมีอำนาจหน้าที่นะมีคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ไม่ไม่น้อยกว่า
อืมอืม
ไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้านะครับและจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
อืม
คือเราแก้ในนามสมาชิกรัฐสภา
ครับ
ครับ
นะครับครับในวรรคหนึ่งนะครับ
แต่ว่ากระบวนการแก้ไขฝ่ายที่เขาไปร้องก็บอกว่ามีกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมอยู่ เช่นมีการกดบัตรแทนกัน เช่นมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน เช่นมีเรื่องของผลประโยชน์ไอ้ฝ่ายที่สวเองก็มีผลประโยชน์ในการที่ไปลงเลือกตั้งอีกอะไรประมาณนี้ไอ้ตรงนี้นี่
เรื่องกะ
คืออยากอยากจะกราบเรียนนะครับว่า
เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่ศาลจะพิจารณาได้ไหม
อยากจะกราบเรียนนะครับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เราทำตามนะครับตาม หมวดสิบห้า มาตราสองร้อยเก้าสิบหนึ่งนะครับแต่สมาชิกรัฐสภา
ครับ ฮะ
อืม
ในฐานะเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเราก็ทำตามข้อบังคับของการประชุมและรัฐสภาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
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 แต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันถ้าเขาเอากระบวนการนี้ไปอ้างศาลเกิดศาลสั่งว่าเอาเอาละแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วแต่ว่ากระบวนการเนี่ยไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
คือกระบวนการหลายสิ่งหลายอย่างตามที่ท่านพิธีกรได้พูดนะครับว่ากดบัตรกันกระบวนการจะยืนยันว่าคนกดบัตรได้บัตรเดียวเท่านั้น
อย่างนี้ได้ไหม
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ตรงนี้ยืนยันครับว่า
อืม
แต่ในส่วนที่สองนะครับที่ในเรื่องของการแก้ไขประโยชน์ ผลประโยชน์กับสวตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่ามาจากประชาชนเนี่ย
ครับ
ถูกต้องที่สุดแล้ว
ครับ
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาสวเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนอย่างจังหวัด
อืม ครับ
จังหวัดละคนเนี่ยก็ถือมาจากประชาชน
อืม
ครับ
แต่เฉพาะเฉพาะเฉพาะสวสรรหาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปตำหนิติเตียนเขาแต่ว่าเราให้หมดไปพร้อมกัน
ครับ
ครับ
เพราะ
อืม
ครับหมด
ถ้าถ้าเกิดเราแถลงว่าเราไม่รับอำนาจศาลและเกิดศาลสั่งมาว่ากระบวนการแก้ไขไม่ถูกต้องไอ้เนี่ยฮะแต่ว่าคำสั่งศาลเนี่ยรัฐธรรมนูญก็กำหนดชัดเจนว่า มีอำนาจผูกพันกับหน่วยงานต่างๆจะทำไงฮะคุณคุณอำนวยฮะ
คือตอนนี้เรายังไม่ก้าวไม่ก้าวไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าวันเวลายังไม่ถึงแต่เรายืนยันว่าเราทำหน้าที่ของเราครบถ้วนถูกต้องทุกประการ
ครับ ครับ
อืม
นะครับในนามของสมาชิกรัฐสภาครับ
ครับก็แสดงว่าณขณะนี้ จุดยืนก็คือว่าปฏิเสธอำนาจของ ศาลรัฐธรรมนูญก่อนส่วนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่อยจะมาคุยกันอีกทีว่าจะกำหนดจังหวะก้าวในการขับเคลื่อนยังไงถ้าเกิดว่าศาลตัดสินออกมาในเชิงที่เป็นลบกับทางซีกของรัฐบาล
ครับ คือผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ในตัวเราในคณะสมาชิกรัฐสภาได้ทำหน้าที่ถูกต้องทุกประการเพราะเราก็ไม่กังวลเรื่องอื่นนะครับเพราะว่ามันมีตัวบทกฎหมายอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
เราเรายืนยันของเราอยู่ตรงในส่วนนี้ครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าทำให้สามร้อยสิบคนที่ไปยื่นเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยจะเกิดความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นมาตามมาคุณอำนวยฮะ
เราเราจะไม่คิดถึงตรงนั้นครับเราถือว่าการทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ก่อน
ครับ อืม
นะครับส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม ครับครับ
ซึ่งเราปฏิเสธมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ
อืมอืมครับคุณคุณอำนวยหวั่นเกรงไหมครับว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาจากหน้าสองหน้าสามอะไรก็ตามทีนะครับแล้วมันอาจจะไปทำให้มวลชนก็ดีหรือว่าประชาชนบางส่วนที่อาจจะไม่พอใจอาจจะมีการก่อวอร์ดอาจจะมีการลุกฮือหรือมีปฏิกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำให้
ครับ
สังคมโดยทั่วไปมันไม่ปกติเนี่ย เราจะทำยังไงฮะเรามีเรามีการหาแผน
ผมผมเชื่อผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
B แผน C อะไรไว้รองรับไหมฮะ
ครับผมผมเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
นะครับทุกคนอ่านกฎหมายออกดูกฎหมายเป็น
ครับ
อืม
นะครับผมยืนยันว่า ความเป็นธรรมในสังคมยังมีอยู่ครับ
ครับ
อืม
งั้นบางส่วนอาจจะวิตกกันเกินไปหรือเปล่าคุณอำนวยเหมือนครั้งที่แล้วที่บอกว่าโอ้พอศาลรับแล้วจะเกิดปัญหาสุดท้ายศาลก็ไม่ได้สั่งอะไรมากมายแค่บอกว่าให้
คือคืนนี้เราไม่ต้องตกกังวลเลยนะครับเพราะเราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับ ครับครับงั้น
อืม
อยู่ในดุลพินิจของท่านจะวินิจฉัยยังไงครับ
ก็ต้องรอว่า ครับ งั้น หลัง สิบเอ็ดนาฬิกาพรุ่งนี้ก็จะมีท่าทีออกมาใช่ไหมหลังจากศาลมีคำสั่งออกมา
ก็ยังยังไม่คาดคิดอะไรครับยังยังอยู่ที่มั่นของเราอยู่นะครับถือว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับกับกับพรรคร่วมรัฐบาลนี่มีจุดยืนเหมือนกันใช่ไหมครับเรื่องการปฏิเสธไม่รับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับก็เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เอาละฮะก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันดูนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าโดยโดยทั่วไปคุณอำนวยคิดว่ายังไงยังไงมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ผมผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า
อ๋อ
คือ ในการพิจารณาตัวบทกฎหมายผมเชื่อคิดว่าทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณา ก็ต้องมาตามข้อ